สวัสดีจ้า วันนี้มาแกงมะระหวานกันจ้ะ ลูกหนึ่งได้หลายหลายด้วย ลูกใหญ่ๆ ให้ดูลูกยังไม่หั่นเนาะ น้องสาวส่งมาให้จากฝรั่งเศส ร้านเอเชียก็มีจากเยอรมันแต่ว่า ไม่ได้ซื้อมาเนาะนานๆไปที่จากร้านเอเชียเนาะ นี่ใส่กุ้งจากกุ้งก็ซื้อแบบเขาลวกมาแล้วเนาะไม่ยากจ้ะ มี ผัก มะระหวานกุ้ง หรือจะใช้แบบเนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนได้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มี กะทิพริกแกงเผ็ด ใส่ใบโหระพาด้วยจ้ะแต่ว่าของฉัน โหระพาแช่แข็งไม่สวยเลยแม่มาโชว์นะจ๊ะเนาะน้ำมันมะพร้าวเอาไว้ผัดพริกจ้ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมัน มะพร้าวลงไปในกระทะจ้ะ ตั้งกระทะ พออุ่นจะไม่ต้องไม่ต้องผัดแบบร้อนมากจะผัดแบบไฟไฟอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวผัดไปก็คุยสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันไม่ออกติด ผัดพอหอมจ้ะ เออมีคอมเมนต์แต่ไม่ค่อยได้ตอบจ้ะไม่กดถูกใจให้เฉยๆเนาะจ้ะเนาะกดหัวใจให้แบบ เออคอมเมนต์บางบางคนก็ถามว่า บางคน บางคนบอกว่า มันเป็นแกงหรือมันเป็นอะไร เนาะทำน้ำยาขนมจีนโคราชจ้ะมันก็จะ ตัวละ อำเภอเขาก็จะทำไม่เหมือนกันจ้ะยิ่งแต่ฉันอยู่เออเยอรมันนี่ก็ยิ่งไม่เหมือนเลยจ้ะเพราะว่าเราหา อะไรที่จะมาทำเหมือนอยู่ไทยไม่ได้เนาะจ้ะเนาะมันก็เลยแบบอาจจะไม่เหมือนโคราชเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เนาะยังทำกับข้าว เออบอกว่า ทำไมไม่ทำให้มันสวยๆ <laughs> ไม่บาง คือบางเออ เขาเรียกอะไรล่ะบางเมนูมันทำสวยไม่ได้เนาะจ้ะเนาะเขาต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วก็ปั้นทอดอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ มันสวยไม่ได้เนาะบางอันมันก็คือปั้นไม่ได้มันเป็นเหลวๆเราก็ต้องใช้ช้อนตักจ้ะเราไปพิสูจน์เขามันก็ไม่อร่อยเนาะถ้าจะให้มันเป็นก้อน ใส่แป้งมากมันก็ไม่อร่อยจ้ะเนาะ จ้ะแล้วก็ อะไรอีกคอมเมนต์อะไรอีกเนาะเดี๋ยวกันนะ <laughs> มีหลายคอมเมนต์จ้ะ ไม่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะอยู่ต่างประเทศเราก็ดัดแปลงเอาจ้ะ ผัดไปพอ กะทิ แตกมัน เนี่ยเห็นไหมจ๊ะนี่ พริกแดงๆออกมาน้ำมันแดงออกมาหอมๆใช้ได้เลยจ้ะก็ใส่ ผักแมวผัก มะระหวานลงไป ก็ ใส่กะทิลงไปจ้ะ เขาจะทำสูตรแบบ ไม่ได้ผัด เนื้อสัตว์ก่อนเพราะว่า กุ้งเรามันสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้มไปจ้ะให้มันสุก ปรุงรสเนาะ ทำไม่ได้ทำตามสูตรเขาจะทำแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> เราประยุกต์เอาเนาะจ้ะเนาะประยุกต์เอาแบบ ยังไงแบบจะให้มันเข้ากับอาหารของเรา ส่วนผสมที่เรามี <laughs> ทำไปบ่นไปอะ ปรุงรสใส่น้ำปลาสักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่ผงนัวสักหน่อย อ่า ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะผงนัว ต้มไปพอ ผักแมวเรามันสุกเนาะจ้ะเนาะ มันปักมะระหวานเนี่ย ชิ้นใหญ่ก็สุกช้าหน่อยชิ้นเล็กก็สุกเร็วหน่อย ปิดฝาไว้หน่อยเนาะ ใกล้จะสุกก็ใส่กุ้งลงไปจ้ะกุ้ง ซื้อมาแบบลวกแล้วนะจ๊ะเนาะเขาลวกมาแล้วอ่ะ แล้วก็ เออชิมรส ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะจ้ะเพราะว่า พริกแกงเขาใส่เกลือมาเค็มแล้วเนาะลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกจ้ะ นี่ แล้วก็ ใส่โหระพาลงไปจ้ะพอดี อยู่เมืองนอกเราไม่มีโหระพาสดจ้ะก็ไม่ได้ไปร้านไทยบ่อยแล้วก็แช่แข็งไม่ได้จ้ะนี่เนาะ พอเดือดแล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ ถ้ามีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดโรยไปด้วยเนาะ จะให้เป๊ะเหมือนอยู่เมืองไทยไม่ได้จ้ะอาหาร อยู่ใน ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพอเดือดแล้วก็ปิดไฟพอเลยจ้ะ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้าแกง มะระหวานใส่กุ้ง สีสวยงามอร่อยจ้ะ ถึงจะไม่เป๊ะ เหมือนเมืองไทยไม่มีเครื่องปรุงให้ครบแต่ก็อร่อยจ้ะกินได้เนาะจ้ะเนาะ เราปรุงให้มันเข้มข้นมันอร่อยก็กินได้ละจ้ะนี่ ตักดูหน่อยนี่เนาะ ผักแมวขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปจะลงไป ซื้อผักแมวจากร้านเอเชียมาทำดูจ้ะมะระหวาน นะ พอหายอยากได้อยู่จ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า